เขาบอกว่าเขาดูแลหมดเลยนะฮะทุกคน ที่นี่
ดีมากเลยพี่
ก็ผมก็ดีใจด้วยนะที่เขาเนี่ยได้มีอาชีพใหม่แล้วก็ได้ทำงานมีการ โอ้ อ๋อ เขาบอกว่านี่มันเป็นถังน้ำที่เขาเอามาแบบฉีดยาอะไรแบบนี้ อ๋อ นี่มันมี
เครื่องวันนี้ไม่เยี่ยมมาได้ตัวนี้ นี่เดี๋ยวเนี่ย ปุ๋ยได้ตัว
อ๋อ ปุ๋ย
ได้ตัวนี้
เขาบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ย
แค่เหลือได้ตัวนี้
แค่เหลือแค่จอ เขาบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเขาจะต้องฉีดยาปุ๋ย
โอ้ นี่เป็นเครื่อง อันนี้เป็นเครื่องสูบน้ำนะคนดู
ตรงเนี้ยหน้าที่ตรงเนี้ยมีสองคน มีเขาคนหนึ่งแล้วก็พี่คนหนึ่ง
อันนี้เดมาแล้ว
อ๋อ ตอนนี้ไม่ได้เด็ด เขาบอกว่าวันนี้เขาเด็ด
มีเดนี่ปุยละกาล่ะ
เออ ดิชิคิชิเนี่ย
โอ้ วันนี้เขาบอกว่าเขาเด็ดได้ประมาณ 20 กว่าตะกร้านะ
นี่ก็เรื่องเดี๋ยวเอาสิวะ
เขาบอกว่าเนี่ยเด็ดกินได้หมดเลย โอ้ ไม่เป็นไร
เนี่ยตะกะลือ
เราจะไม่เด็ดกิน โอ้ เนี่ยทุกคน เราไม่เคยขึ้นมาทางตรงนี้เลยนะ เราไม่กล้าขึ้นมานะ เพราะว่า
พื้นที่เขา
บุกรุกนะ แต่ธรรมชาติสวยมาก นี่ วินบักวันเหลือจ้อเลย อ๋อ เขาบอกเขาต้องดูหมด
ก็ขอกราบสวัสดีพี่ป้าน้าอา พี่ FC ทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่น้องวินคนเล่นกับผีนะคนดู ก็พี่ FC ยังจำคนที่เฝ้าไร่ได้ไหม ที่เขาเคยทำร้ายผมจนสลบไปนะ ก็พี่แฟรงก์ก็ได้มาช่วยผมนะ ก็วันนี้ก็ผมก็ได้กลับมาหาเขาอีกครั้งหนึ่งนะ ไม่รู้ว่ามาเยี่ยมเขาแล้วไม่รู้ว่าเขาจะเป็นไงบ้างนะคนดู วันนี้ก็ผมก็พามาน้องหลงนะครับผม
สวัสดีครับ
ก็อีกคนหนึ่งก็พลาดไม่ได้ก็คือพี่แฟรงค์นะครับผม
ก็สวัสดีครับผม ก็ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องวินด้วยนะ เป็นกำลังใจให้น้องนะ น้องเนี่ยถ่าย YouTube เพื่อหาเงินในการส่งตัวเองเรียนนะครับทุกคน ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับ น้องตั้งใจที่ทำ YouTube มากๆ น้องวินเคยโดนคนเฝ้าไร่กระทืบจนสลบ วันนี้ก็เราจะพามาดูชีวิตการเป็นอยู่เขาตั้งแต่เขาได้ทำงานที่นี่นะครับผม ว่าเป็นยังไงบ้างนะ โอเค น้องวิน ถ้าพร้อมแล้วเราจะไปดูเขาดีกว่าก่อนมันจะมืด
ไปแล้ว ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปกันนะครับผม ไปครับ
โอเคนะ เดี๋ยวตอนนี้เนี่ย เราจะเดินไปหาเขาที่บ้านนะครับ หรือว่าที่ที่เขาอยู่ประจำนะ นี่ก็ดูแบบนี้นะทุกคน ตรงเนี้ยผลผลิตมันยังไม่ออกนะ ออกเป็นบางต้นนะ ตอนนี้ก็ดีขึ้นนะครับ
ก็น่าจะฉีดยา
เจ้าของไร่แกเนี่ยใจดีมากเลยนะ แกบอกว่าโอเค ไม่มีบัตรก็มาทำ ช่วยๆ กันไปนะ ขอบคุณมากๆ เลยนะฮะ คือเราจะไม่ฉาบฉวยอะไรทั้งนั้นนะ คือพุทราเนี่ยตอนเนี้ยมันขึ้นงามมาก แล้วก็ลูกสวยมาก กำลังเป็นที่นิยมแล้วก็ของตลาด แล้วก็เป็นที่ที่แบบกำลังกินเลยนะ เดี๋ยวผมให้ดูนะว่าทำไมมันถึงแบบน่ากินเนี่ย คือมันเป็นสายพันธุ์
แอปเปิ้ล
เหมือนแอปเปิ้ล
นะทุกคนเนี่ย ดูอย่างเช่นลูกเนี่ย เห็นปะ
เนี่ยลูกนี้นะ
น่ากินมากๆ เลยนะ คือต้นเนี่ยกินได้หมดเลยนะ
คือใหญ่นี่
มีลูกใหญ่ด้วยเห็นไหม
มีเป็นเลอนะ
เลยนะครับ แต่เราจะไม่เด็ดกินหรือว่าไม่ยุ่งของเขานะ เพราะว่าเรามาถ่ายคลิปก็คือถ่ายคลิป ต่อให้ไม่ถ่ายคลิป เราก็จะไม่เด็ดหรือว่าฉวยโอกาสนะครับ
มันฉีดยาอยู่พี่
คือถ้าเราอยากกินเนี่ย เดี๋ยวเราไปขอเขาสักโลหนึ่ง 2 โล เราไปซื้อเอาก็ได้นะ การฉวยโอกาสเนี่ยมันเป็นวิถีของ
มีคนอยู่นะ
โจรนะ
เหมือนมีคนอยู่นะ
ใช่หรือเปล่า
เหมือนเขาได้เขาฉีดยาด้วยพี่
อืม
อย่างเงี้ย
กินโดนนี่ยุ่ง
จริง
แต่เขาเจอผมว่าเขาวิ่งมา
เขาวิ่งมาแล้ว
เออ
เจอจะด้วย
นะเขาวิ่งมา
โบเว่รอโบเว่รอ เหมือนเขาจะจำพวกเราได้หรอ
อ้าวสะดุดล้มอีก
นู่นนู่นนู่น
นั่นนะสะดุดล้ม
นู่นนู่นนู่น
เขาวิ่งมาเขาสะดุดล้มนะ
เดี๋ยวผมซูมให้ดูใกล้ๆ
วู้
โบเว่รอ
นี่นะเขาจำมานะ
ซูมให้ดูใกล้ๆเลยนะ
เขาจำได้นะเขาจำได้นะ
เขาจำผมได้บ่
วู้
อย่ารอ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 
เขาวิ่งมาแล้ว
เอออย่าอย่าอย่าเฮลี่เฮลี่โอ้วันนี้เขาใส่รองเท้าด้วยนะครับอย่ารอ
เขาวิ่งมาแล้วนะคนดู
เฮลี่เฮลี่ผมบอกวิ่งมาวิ่งมา
อันนี้มาได้มาเมื่อกะ
ฮะ
มาได้มาเมื่อกะนี่
ดูเขาก็ได้มาถึงแล้วนะ
ระวังเด้อ
เขาบอกเขาเหนื่อยมากเลยนะ
อันนี้ว่า
นอนมีเลย
ฮะ
เอามีเลย
เอาอยู่ดิ
เขาบอกเขากินข้าวแล้วน้ำมันน้ำมันเหมือนก็
เมื่อ
ผมถามว่าทำงานสนุกไหมเขาบอกสนุกมาก
มาในเซนนี่
อ๋อเออ เขาบอกว่าเขาให้วันละ250นะซื้อข้าวไปด้วย
เขาไปไหนพี่
ก็น่าจะ300นะเพราะเขากินข้าวตอนเที่ยง
อ๋อเขา
อ๋อ
ฉีดยานะ
เดี๋ยวเขาจะพาผมไปเดินดูนะครับอ๋อเดินวีก็ไผ่เรีย
ดูสิ
ผมถามว่าซื้อรองเท้าซื้อแล้ว
โอ้รองเท้าใหม่
นี่ได้เหรอ
เดี๋ยวเออรุ่นเดี๋ยวบัตรทื่นเลยบัตรทื่นเลยเหรอ
ฮะ
เดี๋ยวบัตรทื่น
โอ้นอกกี้หรือเปล่า
วันนี้เขาพามาทัวร์นะ
ก็เธอกันเลยเก็บบอลเนาะบอลเนี่ย
อ๋อเขาบอกว่าเก็บลูกที่มันเหลืองๆแล้วก็ใช้ไม้บางทีก็ใช้มืออยู่ที่ความสูง
นี่เอาซื้ออะไรกันเลยอีมันก็เลยก็เลย
อ๋อเขาบอกกินได้
เกเดินเลยแล้วว่าซีเดี๋ยวทิ้งเหรอ
อ๋อเขาบอกว่า
เขามีเช็คซิ
กินได้กินได้ เขาบอกกินได้นะทุกคนแต่ว่าเอาไปล้างกับน้ำนิดหนึ่งดีเพราะเขาใส่ปุ๋ยฉีดยาฆ่าแมลงอะไรแบบเนี้ยสารพวกแมลง
แล้วคุณนี่มันนี่เรื่องนี่เด็กอะไรนี่เนี่ยดักอันนี้เริ่มมีไหม
ทำไม
มีคนเริ่มแล้ว
โอ้โหดู
อุ้ยปะ
เบิ้ลเพื่อแต่แบบเวลา
เริ่มก่อนนี่เอออุ้ยเออไม่
ปุ๋ย
เออ
เออปุ๋ย
วันนี้
เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะ
จะใส่พรุ่งนี้เหรอ
เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะพาไปดูต้นที่มันจะต้องใส่ปุ๋ยนะ อันนี้เป็นครั้งแรกนะ แล้วก็เขาก็ดูแลวินเดกว่าเลยจอสอะอ๋อเขาบอกว่าเขาดูแลหมดเลยนะฮะทุกคนที่นี่
ดีมากเลยพี่
ก็ผมก็ดีใจด้วยนะที่เขาเนี่ยได้มีอาชีพใหม่แล้วก็ได้ทำงานมีการโอ้
บอกกันสิ
อ๋อเขาบอกว่านี่มันเป็นถังน้ำที่เขาเอามาแบบ
อืม
ฉีดยาอะไรแบบนี้อ๋อ นี่มันมีเครื่อง
เควันนี้ไม่ยังมาได้ตัวนี้นี่ดอกเนี่ยอุ้ยอุ้ยได้ตัวนี่ได้ตัวจะฝรั่งดู
อ๋อปุ๋ย เขาบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ย
นี่ตัวเคลียร์ได้ตัวนี้
แค่เหลือแค่จอ
เออ
เขาบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเขาจะต้อง ฉีดยาปุ๋ย
โอ้นี่เป็นเครื่อง
มา จ้ากันเลยก็อุ้ยเลยกัน
อันนี้เป็นเครื่องสูบน้ำนะคนดู
อ๋อเขาบอกว่า ตรงเนี้ยหน้าที่ตรงเนี้ยมีสองคน มีเขาคนหนึ่งแล้วก็พี่คนหนึ่ง
อันนี้เดี๋ยวมาได้เลยนี่โอ้เนี่ย
อ๋อตอนนี้วันเด็กเขาบอกว่าวันนี้เขาเด็ด
เดี๋ยว
มีเจนี่ปุยละกาละ
อ่ะโอ้ดิชิคิชิเนี่ย
โอ้วันนี้เขาบอกว่าเขาเด็ดได้ประมาณ20กว่าตะกร้านะ
นี่จะเลือกเดี๋ยวสิวะอี
เขาบอกว่าเนี่ยเด็ดกินได้หมดเลยว่าไม่เป็นไร
เนี่ยตะกันเลย
เราจะไม่เด็ดกิน โอ้เนี่ยทุกคนเราไม่เคยขึ้นมาทางตัวนี้เลยนะเราไม่กล้าขึ้นมานะเพราะว่า
พื้นที่เขา
เดี๋ยวกลัวบุกรุกนะแต่ธรรมชาติสวยมาก นี่ วินพักวันเหลือจ้ออะ อ๋อเขาบอกเขาต้องดูหมด
เดี๋ยวยูเพลเลยเหรอ ยูเพลเลยก่อนเลยจ้ะ
เขาบอกว่าเขาต้องดูหมดเลยนะฮะเขาบอกว่า
บ้านเขาอยู่นู่นนะ
เดี๋ยวเจ้าของไร่เนี่ยจะบัวเนี่ยนะเฮีย
ฮะ
เออเจ้าของไร่อ่ะก็เรียกบัวเนี่ยนะเฮีย
เออ
อ๋อ
อีเนี่ยปะ
อืม
ซึ่งว่าเฮีย
อืมได้ยินคราวนี้กับบัวนี่ เฮวนะบ้ามาได้ต่อเวลา
นี่ตัวนี้
อืม
ผมนุ่มนี่
โอ้บรรยากาศสวยทุกคนตอนนี้ให้เลยเร็วกว่ากะ
แค่เลยก็มา เตะ
หรือว่ามาทำอะไรแค่ว่าเชะ
เดี๋ยวว่าจะที่อีดาดู
อืม เขาบอกว่าพรุ่งนี้เนี่ย เขามีการจะต้องฉีดปุ๋ยนะ ฉีดปุ๋ยฉีดอะไรกันแมลงอะไรแบบเนี้ย โอ้โห เขาทำงานเก่งมากเลยนะทุกคน เขาทำหน้าที่ตรงเนี้ยสองคนเองนะแล้วคิดดูแล้วกันนะต้องผสมปุ๋ย ลากสายไปยาวมาก อ๋อแสดงว่าวันเนี้ยเขาไปทำตรงนู้นมาแล้วดิ
เดี๋ยวเลยเดี๋ยวเขียนที่
อ๋อตอนนี้วินเลยมารุ่นนี้
ฮะ
อันนี้วินมารุ่นนี้วันนี้
มาเคลียร์เดี๋ยวอุ้ยเดี๋ยวนี่เดี๋ยว
อ๋อวันนี้เขาบอกว่าเขาทำ ฟางงุนเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เราเห็นสายกันนะ
โอ้เดี๋ยวนี่โอ้เดี๋ยวเราเก็บคู่กับบ้านรุ่นนี่โอ้เดี๋ยว
อ๋อตะพูนรุ่นนี้เด็
ก็มาคู่รุ่นนี่
โหสวนพุทราใหญ่นะ
โอ้เดี๋ยวรุ่นนี้เดี๋ยวโอ้นี่
ประมาณ 5-6 ไร่เลย
โอ้โหกว้างมาก นี่เขาทำ เขาเรียกว่าอะไรนะ ผมจะพูดว่าอะไรเดียว คือหน้าที่ตรงนี้เขาทำกันแค่
สอง
สองคน โอ้โหยอมรับเลยว่าเขาทำงานเก่งก็
นี่สกอร์มีแล้วมั้ยล่ะ
ฮะ
โอเคนะเขายังมีอาชีพมีงานมีการ
นี่สกอร์มีแล้วมั้ยล่ะ
มีตัวก่อนเนี่ย
ทำ
เนี่ยจบว่า
อ๋อเพื่อนเขาชื่อโจควา
จบว่า
นี่เป็นสายพันธุ์แอปเปิลหมดเลยนะล็อกเนี่ย
ไอ้พวกนี้กินแล้วอร่อย
อืม
ฮะ
นี่ยังมี
พรุ่งนี้เขาต้องฉีด
ฮะ
เรียกว่าอะไรนะ
นี่ยังมีแล้วมั้ยล่ะ
ปุ๋ย
เนี่ย
ปุ๋ยใหญ่มากเลยเนี่ย
เนี่ย
นี่ยังมีแล้วมั้ยล่ะ
โซนนี้น่าจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรสายพันธุ์แอปเปิลเมกเหรอ
ฮะ
โอ้ยหมอ
นี่มันอะไรเลยเดี๋ยว
ดูทุกคน อ๋อเนี่ย
เดี๋ยว คิดว่าเดี๋ยวเราเช็คแล้วก็ดู
เขาบอก วันนี้เขาก็มีการมาคัดนะเขาบอก มีการมาคัดเป็นบางลูกที่มันสุกแล้วสามารถทานได้แล้วใส่ตะกร้า
อืม แอปเปิลนะดู
อ๋อตอนนี้วินเดือดนี่หนึ่งกับเจ้าหวี
เดี๋ยวเราเอานี่ น่าผมดู
อ๋อเขาบอกว่าใช้ไม้
ได้มีกี่เชื่อเลย
ใช้ไม้เด็ดเอาโอ
เออเจ้าเลย้วะ
อ๋อเขาบอกเขาทำเสร็จแล้วเขาหลงกลับไปเก็บข้างล่าง
ฝั่งนี้ อ๋อกลับไปเก็บลูกไปที่เนี่ย
เดี๋ยว
อ๋อ
เดี๋ยววันนี้เรารีเดี๋ยวให้นี่เดี๋ยวรีมารีให้นี่
อ๋อ
อ๋อเขาต้องเอารถใหญ่ขึ้นมา
รีเก็บมันก็แล้วผู้ค่า
อ๋อ อ๋อพ่วงข้าง
ไม่รู้หรอแต่ผู้ค่า
อ๋อพ่วงข้างโอ้เขาเริ่มพูดเยอะแล้วนะ ดีมากเลยทุกคนดูดิ ว้าวบรรยากาศสวยมาก โอเคนะคือผมขอบคุณเจ้าของไร่นะที่เขาเนี่ยรับทำงานนะครับผม
นี่หนึ่งคิดว่าคิด
อ๋อให้วันละ250
คิดว่าคิดว่าคิด
บอกกี่ชีอ๋อวันละ220นะครับทุกคนขออภัยด้วยแบบอย่างที่อ้อมนี้เหรอหมอ
เออไปออดเลยเนาะเดี๋ยวเลย
บุ
มีวันลูกมุทุค่ะนี่
เออเออ
อ๋อโอเคเขาบอกว่าตอนเที่ยงเนี่ยเขาได้กินข้าวนะ
พอคิง
เขาก็ได้อะไรเอาข้าวมาให้เหรอ
ตอนเที่ยง ดับเบิลกี่เกลียวเขาวิ
ชีวิตสิเหรอ
นี่พี่
วิซิกะ
อีมาที่
เขาบอกเดี๋ยวเขาจะพาอู้มีแต่ลูกสวยๆนะพันแอปเปิลเขาบอกเลยว่าเดี๋ยวเขาจะพาไปดูขบวนการทำนะการคัดพุทรานะทุกคน
ที่เขาบอก
เดี๋ยวเราจะไปดูกันวันนี้เขาบอกว่า
ตรงที่เราจอดรถแบบ
ใช้น่าจะตรงที่เราจอดรถ เขาบอกว่าวันนี้เขาเด็ดได้ประมาณ20ตะกร้า20กว่าด้วยแต่รถเนี่ยขนไปไม่หมดนะ มีแต่สายพันธุ์แอปเปิล
อร่อยนะมันเปรี้ยวหวานแอปเปิ้ล
สายพันธุ์แอปเปิลมันอร่อยมากเพราะว่า มันจะเปรี้ยวหวานไง
กลิ่นยาเนี่ยแรงมาก
เพราะเม็ดมันเล็ก
ว่า
เออแบบ เขาบอกเด็กกินกลับไปกินที่บ้านไหมผมบอกไม่
เดี๋ยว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 พี่
นี่อ๋อตอนนี้วินิเชียได้ตัวเวลา
เออเดี๋ยวพี่เค
อ๋อเขาบอกว่าช่วงเช้าเนี่ยเขา
อืม
ฉีด
เคได้ไปเลย
ปุ๋ย ตอนบ่ายเขาเก็บพุทรา ว้าว5 ชั่วโมง เขาเก็บได้20กว่าตะกร้า สุดยอดนะฮะทุกคน
สองคนเองด้วย
สองคนด้วย เพราะด้านนี้วิแอดดูเหรอ
เดี๋ยวดูเรื่อง
เขาบอกว่าวันนี้ฝนตกนะเขาก็เก็บ
เราจะได้
เขาทำงานของฝนเลย
มันเป็น
เก่งนะยอมรับ โอ้ดูทุกคนดูบรรยากาศดิ เห็นปะ สวยงามมาก
บรรยากาศยามเย็นพี่
ผมก็ได้จอดรถไว้ที่ประจำนะ แต่ที่พี่วะ
เดี๋ยวผมจะให้มาได้ตัวพี่แค่ตามชื่อตัวพี่
เขาบอกว่าคนงานก็มาจอดรถไว้ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะไปดู เขาว่าวันนี้เขาเก็บได้กี่ตะกร้าผมก็ไม่รู้ว่าเขาเก็บได้ก็เลยไม่ได้ถาม
มาแล้วดู
อ๋อเนี่ย
โอ้โห เยอะมากพี่
โอ้ เนี่ยผมมาผมก็ไม่ได้สังเกตนะโอ้
เราก็คิดว่าเป็นรังเปล่าพี่
ใช้วินเทอร์ไปกันแล้วเว้ย โอ้เขาบอกเขาเก็บสองคน โอ้โหผมก็นึกว่าหลังเปล่าไม่ได้สังเกต
โอ้ สองคนนี่หลังมันเลอะเลยพี่
เนี่ย ที่เขาแยก
เดี๋ยวก่อนมา
เต็มลังเลยด้วยว่ะไหน
ใช่พี่
อ๋อ อ๋อมีลูกหมาด้วย
เฮ้ย
หมามานอนที่ถังขยะ
เอ อช่วยดิ เออ
อ๋อเขาจะคัดแบบนี้วิวิดักเลซูซี่เดี๋ยวว่าหมอ
ซูซี่
ไอ้เกณฑ์ยุ่งว่าเกณฑ์ละ
แอปเปิลแอปเปิลแล้วก็มันจะมีฝั่งนู้นนะ
อ๋อเขาบอกว่า
รักษาเนี่ย
อันนี้ทางเนี้ยไอ้ร่องเนี้ยเนี่ยมันจะเออ
แอปเปิล
นึกเบอร์กระทือแหละ
นี่ไง
ก็รถเดี๋ยวจะวี
เดี๋ยวมาพูดละมันยังไม่กอดเขาเลยฝึกเลยมั้งเด็ดยุ่งนี่
นี่มันจะลงไปแบบนี้
อ๋อมันจะไหลลงมาอย่างนี้
พี่
เด็ดยุ่งให้ลิง
ลงไปแล้วลงไปแล้วแบบนี้
เด็ดยุ่งให้ลิง
อ๋อ
ตุ่ม
เนี่ยเลยลิงน้องเขาเลยอุ้ยปงไง
คือตรงเนี้ยเขาบอกว่าเขาจะคัดระหว่างสายพันธุ์แอปเปิลเนี่ยคือมันจะไหลลงมาน้องหลวงลองเทมาไหลๆลูกดิอ๋อเขาจะคัด
พี่จะแกะพลือยิงมามันให้มาเลยเลยคือ
อืม อ๋อถ้าลูกที่ไม่ดีก็เขาก็จะใส่ตะกร้าได้เลยคะ
ไม่เลย
อ๋อเขาบอกลูกไม่ดีเขาก็จะเขาเรียกว่าใส่ตะกร้าตรงนี้ตะกร้าหนึ่งนะแต่ลูกที่ใช้ได้เนี่ยเราจะใส่สองฝั่งไอ้ตรงนี้กลมๆกลับไปตรงนี้
นี่แบบนี้ อืม
ฮะเดี๋ยวก็
คือทำไมที่
เนี่ย
โอ้วันนี้เขาเก็บไป20ตะกร้าเลย
เอาวิเก
รถเอาไปอีกแล้วนะ
โหดมาก
ก็ขี้อะไร
รถเอาไปดิ
รถเอาไป
เยอะมากพี่
วินาทีขี้กันเหรอหมอ
เราไว้อะ
โอ้วันนี้สองคนนี้เขาบอกว่าเหนื่อยมาก อือหือสุดยอดเลย
แล้วก็มี
น้องวินลงน้ำได้กี่ตะกร้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
สี่ห้าหก แปดเก้าสิบ 20ตะกร้าพี่
โอ้โห20ตะกร้า สุดยอดเลยทุกคน
ของจริงพี่
ยอมรับใจเลยนะฮะเที่ยวนะบัตรทื่อเดี๋ยวเรามาเว้ย
คือมันเกิด
อ๋อพรุ่งนี้เขาบอกเขาเก็บ
มันเลยบอกคิวออกอะ
ฮะ
มันเลยบอกนี่คิวออกอะ
อ๋อ เขาบอกเขาจะสอนกินน้ำก็แล้วโบวิเป็นยบ้างก็
ฮะ
เจ๊พี่นะ
แล้วโบวิเป็นยบ้างล่ะ
เอาเจ๊ป่ะป้าตาอันนี้ตาน่าจะดี
อ๋อ
อ๋อพวกยาพี่พวกยา
ไว้พวกยาพวก
พวกเครื่องอะไร
เครื่องอะไรแบบเนี้ยในห้องพอเขาก็จะดูแลตรงนี้ด้วยนะแล้วมึงนะเขาตัดใบมูกป่ะ
โอ้
ไม่มีไฟหรอกกลางคืนมูกอ่ะ
อะไร
แต่เขาเป็นยมเมืองก็อีก เป็นยมเมืองแล้วเว้ย อ๋อตากวะ
ไม่ดอก เออแต่กว่าแต่ว่าเราคือเนี่ยกว่าดอก
อ๋อ
เออเรียกว่าให้เบอร์ก่อน
เนี่ยจ้าดิมั้ง
อืม
กว่าก็อีกกว่าก็
เออเลยกว่าก็
เจ้าโอ้
เขาบอกไปดู
มีเรื่องมีวะ
เขาบอกว่าไปดูเขาจะไอ้นี้ให้ดูนะ
มีเลยแต่มันดู
ก็คลิปนี้ก็ ต้องขออภัยเจ้าของไร่ด้วยนะ ว่าเราก็ไม่ได้มาทำอะไรเสียหายนะฮะ อันนี้แค่ เขามาสาธิตเขาทำงานนะให้เราดูนะครับว่าการเก็บนะ
นี่ นะผมจะโชว์แล้วนะ
นี่ก็เลยเลย
มันต้องเก็บยังไง อ๋อ ก็จะนี่
เออ
อ๋อ
เออเดี๋ยวบอก อีเอาเลย
อ๋อ
อีบอกแล้วแกบอกเลยมาอี
อ๋อเรื่องแบบนี้
เอาตีอีเอามา
เออเขาบอกว่าเรื่องแบบนี้
ไอ้ตีนี่เบียกว่า
เรื่องแบบนี้มันอร่อยดี
เดี๋ยวผมทำโชว์เลยนะ
ไหนลองโชว์ดิน้องหลง
หมอมาเลยว่า
นี่อ่ะ น้องหลงก็ทำได้นี่ อ๋อ ที่เวลา
ใส่
เลือดตะกร้าบัว โอเค อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เองนะฮะ คือลูกที่มันกินได้ เก็บบ้าน เก็บบ้าน โอ้ ทุกคนยอมรับเขาเก่งนะ เขาแข็งแรงนะ
ใช่พี่
เขาเก็บ 20 ตะกร้าสองคนนะ คือมันเป็นอะไรที่พุทราเนี่ยดูเหมือนง่ายนะ แต่ผมว่ามันไม่ง่ายเลยนะ หนึ่ง เราต้องเอาตะกร้าไปวางไว้ สอง เราต้องคัดลูกพุทรานะ คัดเสร็จปุ๊บ ใส่ตะกร้า ใส่ตะกร้าเสร็จไม่ว่า เราก็ต้องกลับมาคัดตรงนี้อีกทีหนึ่งนะ นี่ก็แล้วตัวเดี๋ยววะ
ว่า
อ๋อ
ว่าคือว่าเนาะ
อ๋อ เขาบอกว่าต้องมาคัดตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะ โอ้
ว่าคิดว่า
พุทรามันจะไหลแบบนี้ เดี๋ยวผมไล่สาธิตให้ดูสักห้าหกลูกนะ นี่ น่าจะไหลแบบนี้หรือเปล่า
ว่าโดยว่า
อ๋อ
มันไหลไปแบบนี้ ไม่มีหมากเลย
อ๋อ อย่างนี้ทุกคน มันจะไหลแบบนี้
แม่ ไม่มา
จะไหลไปอย่างนี้ จะไหลไปอย่างนี้นะฮะ สำหรับลูกที่ใช้ได้นะ นี่ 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 ใช่ อ๋อ โอเค เข้าใจละ
จ้ะ โจ้เหรอ
โจ้
เอามา
อ๋อ เขาอยากดูดบุหรี่ เขาเซียนเนาะ เลยชื่อเราชอบลูกนี่
เอามาหมดเลย
ให้เลย
เยอะนะ
แล้วก็ ชื่อเราไปเนี่ย
นะ
ชื่อเราลูกนี่
เนี่ย
เขาขอดูดบุหรี่ผมนะ โอเค จัดไป
ดูมันเอามาหมดเลย
บอกเขาไม่ได้ วันนี้เขาไม่ได้ดูดเลยนะ
นั่นว่าตั้งไว้อะ ตั้งไว้ว่าเย็นเลย
มันร้านค้านี่คืออยู่ข้างล่างนะพี่นะ
ใช่
อยู่ไกลมาก
อีจุด้วยแน่นอนวะ
เดี๋ยวเจ้ากันกินเลยนะ หูบ่ต่อต่อเนาะ เจ้ากัน เดี๋ยวดู เออ แล้วก็
มี ขอบคุณนะ
อันนี้ก็คือที่บอกไปคิดอยู่ นี่ อันนี้เราบอกหมดดิ
ทุกคนเขาเก่งนะ เราไม่อยากถ่ายดูตอนที่เขาสูบบุหรี่นะ เพราะว่าน้องๆหนูๆนะที่ดูคลิปพี่แฟรงค์ก็อย่าทำตามกันเด้อ ดูให้ผู้หลักผู้ใหญ่มานั่งดูด้วย แล้วก็อย่าทำเป็น
ก็อย่าลืม อย่าทำตามนะ น้องๆผู้ใหญ่
ก็ใครที่ถามนะ อ่ะ ชัดๆ ช้าๆ ไป งวดนี้นะทุกคน งวดนี้ งวดที่แล้วออกไปแล้ว
ก็เขาก็ได้นั่งดูดบุหรี่นะ เพราะ
งวดนี้ดูกันเอาเอง
เด็กๆก็อย่าทำตามนะครับผม มันไม่ดีต่อสุขภาพนะ
ดูกันเอาเองนะครับผม นี่ ชัดๆ ช้าๆ ไป นี่เลย ชัดๆ ช้าๆ นะ
ขอนอนแล้วพี่
ขอนอนดูด
ขอนอนแล้ว นอนดูดเลย
ขอบคุณ
โอ้ 20 ตะกร้า แล้วก็คัดข้าวสารเลย
แล้วลงไปอีกคันรถหนึ่งแล้วมั้ง
ลงไปแล้วคันรถ
น่าจะเป็นเกือบ
อันนี้ที่สามารถเอาไปทานได้เลยนะครับ
แต่ต้องเอาไปล้างก่อนพี่
สามารถเอาไปทานได้นะครับ แต่เราต้องไปล้างก่อนนะ
ล้างกับน้ำเกลือ
ใช่ ล้างกับน้ำเกลือ ล้างกับน้ำเปล่าก่อนรอบหนึ่ง เฮ้ย ล้างกับน้ำเกลือก่อนรอบหนึ่ง แช่ไว้ แช่ไว้แล้วก็
ทุกคน แล้วก็
น้ำเปล่าอีกทีหนึ่งนะ
เขาก็
เพื่อให้ปุ๋ยเกลือ พวกปุ๋ยพวกอะไรเนี่ยที่อยู่ในพุทราเนี่ย พวกมะแมลงจะได้ออก นี่เรามาหาแล้วก็เย็น เย็นมากอะ
ทำไมเอามาหมดเนี่ย
แล้วนี่วิตาบวยไปยากเหรอกะ
เอาไป
เขาบอกว่าคนนี้เขาเหนื่อยมาก
มาขี้ก็ดอก
เขาบอกสองคนเองนะ วันนี้ทั้งวันเขาทำกันสองคนเพราะฝนมันตก
เขาต้องลื่นเนี่ย ที่ทักที่แรกที่ให้
อ๋อ ต้องเลื่อนเฮบะ เขาบอกว่าคนงานไม่มานะ
มันนี่ตะกึ อันนี้กึ
แค่คนยกเป็นยเฮละกะ
ได้อยู่เนี่ย ได้อยู่เนี่ย
อ๋อ เขาบอกว่าถ้าฝนไม่ตกอ่ะ คนงานเข้ามานะ อีกหกคน แต่ถ้าคนงานไม่มาเขาก็น่าจะทำกับเพื่อนเขาสองคนนะครับ
ก็ที่เราตกที่ได้ที่คือ
บ้านเพื่อนเขาอยู่ข้างล่างนู่น
โอเคนะทุกคน เราก็มาถ่ายให้ดูชีวิตเขานะ ที่ทุกคนอยากเห็นนะครับ เพราะว่าทุกคนบ่นว่า
ตอนนี้เขาก็มีงานแล้วนะ
ทุกคนบ่นว่า เออ เมื่อไหร่จะไปหาชายเฝ้าไร่บ้าง เป็นห่วงเขา วันนี้ทุกคนได้เห็นกับตาแล้วครับ เราพาเขามาแล้วนะ เราพาเขามาดูชีวิต หลังจากนี้ผมว่าเขาจะดีขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆ นะ เพราะว่าเจ้าของไร่แกก็ให้เฝ้าไร่ด้วย แล้วก็ให้ดูพุทราด้วย เขาถึงมั่นใจเก็บเครื่องเก็บอะไรไว้ เพราะไม่หายแน่ๆ เขาดูตลอด ဒီးမုၢ်နၤခီ နဘၣ်ဟဲကွၢ်ကီး နဘၣ်ဟဲဆှၢကွၢ်ကီး
ကွၢ်ဆူလဲၣ် ကမံတဲ
อ๋อ เขาบอกกลางคืนเขาจะเดินมาดูแค่รอบเดียวนะฮะ เพราะว่าตรงนี้มันจะมีหมาด้วยตัวหนึ่ง คือถ้ามีใครมาเนี่ยหมาจะเห่า
มันเห่าพี่ เห่า
ถ้ามีใครมาเนี่ยหมาจะเห่า
เขานี่ก็โดนไม้ออกมา
เขาบอกกลางคืนเขาเดินดูรอบเดียวช่วงหัวค่ำแบบนี้แหละ อ๋อ
ประมาณตรงเครื่องอันนั้นปะ
มันน่าจะไปดูตรงเครื่องนะ ดูบรรยากาศ ก็ดีใจแทนเขาด้วยนะ
เพราะตอนนี้เขาก็มีงานทำแล้วพี่ ก็ดีใจแทนเขาพี่
က့ၤဖးဂ့ၤညါလိၣ်နမၤဘၣ်တၢ်မၤန့ၣ် ဘၣ်လံ
အဘျီဘၣ် အဘျီ
นี่เขาขอบคุณผมนะ ที่เขาบอกว่าผมนี่หางานให้เขาทำนะ ဒီးနတိၤအီၣ်ကူၣ်အီၣ်ကံၢ်ဘၣ်
เขา
บอกว่าเขาไม่ใส่เสื้อนะ เขาร้อน
น่าจะเอเดที่ เอเดที่มันอยู่ที่ตาม
อ๋อ เขาบอกว่าเขาไม่อยากให้คนอื่นเห็นหน้า ဒီးပညီထံၣ်န့ၣ် မ့ၢ်သးခီၣ်န့ၣ် အကကၠိအကစၢ်လၢနမၤတၢ်မၤတထံၣ်န့ၣ် မ့ၢ်သးခီၣ်ဘၣ်
ที่ เดที่ดูที่แบบ
อ๋อ เขาบอกว่าเจ้าของไร่อ่ะ พอเวลาทำงานเนี่ย เจอหน้าเขา เจอหน้าเขาเปิดหน้าให้ดู แต่ถ้ามาถ่ายคลิปแบบนี้ เขาบอกว่าเขาไม่อยากให้เห็นหน้า อะไรประมาณนี้ เดินเบอร์เบสาเตี้ยป่ะหมอ
เออคิดว่าเฮ้ยตัวเนี้ยโอเคป่ะ ตัวเนี้ยที่
เขาบอกว่าถ่ายคลิปนี่ผมขอเปิดหน้าได้ไหมเขาบอกไม่ได้เขาไม่อยากให้ใครเห็น
ที่กูชื่อรู้
มันก็ดีทุกคนเขาก็ save สำหรับตัวเขาเองนะ เพราะว่าเราก็ไม่อยากให้เขาเห็นหน้าเผื่อ มีคนที่ดูผู้หลักผู้ใหญ่ ที่เขาดูนะ เกิดเขาไม่ชอบอะไรแบบเนี้ย
อ่ะ这个谢了
หืม
这个谢了
เฮ้ยจะกี้เหรอ ได้กับใครในกกี้เหรอ
อ่ะ
ในกกี้เหรอ
จะพูดกี่
อืม
你不挂的就พูดดอกกี่
อ๋อเขาบอกว่าเขามาเดินดูเครื่องเดินดูอะไรเดี๋ยวเขาก็กลับแล้ว
เชื่อเราโดยพูดดูได้มุ่งหน้าคอดอกกี่
อ๋อเขาบอกว่าเขานั่งถึงตรงนี้ทุ่มหนึ่งเขาก็กลับแล้ว อ๋อเนบะเฮปืนได้ไว้เครื่องมันอยู่ให้นี่ก่อน
เออทีนี้
อ๋อเขาบอกว่าเดี๋ยว
จือวะ
เดี๋ยวเขาบอกว่าเดี๋ยวคืนนี้จะมีรถขึ้นมารับอีกเที่ยวหนึ่งนะ อีก20หลังเนี่ยอ๋อนบะชินอบือไปอีก
ว่าอยู่เลยกันเหรอ
อ๋อเขาบอกเขานั่งรอตรงนี้ เดี๋ยวก็จะมีรถขึ้นมารับอีกเที่ยวหนึ่ง
เขาไม่กลัวพี่
นับดิได้ปะ
นี่อู้จีแล้วก็จะนักลิ้น
อ๋อผมถามว่าเขาไม่กลัวเหรอเขาบอกเขาไม่กลัวนะ
เขา
เขาบอกกลัวอะไร
ลงงานลงบิ๊กงาน
เขาบอกว่าคนน่ะน่ากลัวกว่าผีนะผีเขาไม่กลัว ถ้าเขากลัวเขาไม่กล้ามาอยู่แบบนี้คนเดียวหรอกก็ยอมรับใจเขานะน้องวินนะ
จริงพี่
ก็ถือว่า
เอาที
เก่งนะมาก็
เอาที
เขากินน้
เขาบอกเขาจะกินน้ำบรรยากาศสวยนะทุกคนมาเย็นๆแบบนี้จะทุ่มหนึ่งนะดูแบบนี้
ใช่พี่
กินน้ำกินท่าเสร็จก็นั่งนั่งพักอุ้ยน้องกี้อ่ะน้องกี้
เนี่ยมันยังได้มามาอ่ะจริงเหรอ
อ๋อเขาบอกไม่ใช่เสื้อเขานะแล้วน้ำมันน้ำมันซอกี้เหรอ
สวยสิ
อ๋อเขาบอกเขาทำงานเขาใส่เสื้อ
ที่ว่าเจออยู่คนเดียว
เขาบอกเขาทำงานเขาใส่เสื้อ แล้วก็มัดผมโอเคแล้วหมอ
โอเค
ไม่เจออย่ากี่ชัวร์
เนี่ย
โอเค ทุกคนอย่างนี้ผมกลับก่อนนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะ เพราะว่ามันก็จะทุ่มหนึ่งแล้วในกล้องเนี่ยทุกคนดูแบบนี้มันสว่างอยู่นะ
ใช่พี่
เดี๋ยวผมมางวดหน้าเดี๋ยวจะน่าจะเอาของฝากมาให้เขาด้วยแหละเนอะน้องวินนะ
จริงพี่
เพราะว่าเรามาวันนี้มันกระทันหันเนี่ยมันเย็นด้วย
ใช่
แล้วก็แบบรู้สึกตื่นเต้นแทนเขาแล้วก็ดีใจนะ เพราะว่า
เขาได้งาน
เจ้าของไร่เขาบอกกับผมว่า เออ คนที่มาฝากเนี่ย คือตอนเนี้ยพี่อะรับเข้าทำงานแล้วนะ อะไรแบบเนี้ยก็เขาก็ทำงานขยันมาก พี่ก็ให้วันละ220แล้วก็พี่ก็เลี้ยงเขาเลี้ยงข้าวเขาสองมื้อ อะไรแบบเนี้ย
เช้าเที่ยงวะ
เที่ยงกับเย็นเริ่มมือทุกหรือละหาแหละนอกมีกี่วัน
มาทุดดูว่าเหรอเคยไปยอมอยู่วะ
อ๋อ เขาบอกว่าเขากินข้าวแค่ตอนเที่ยงรอบเดียวนะ ตอนเที่ยง เพราะว่าตอนเช้านอกกาแฟอะ
เออเอากาแฟ
อ๋อ ตอนเช้าเขากินกาแฟ ตอนเที่ยงแล้วก็ตอนเย็นอีกทีหนึ่งเขาจะกินข้าวอะไรประมาณเนี้ยมีก็ละหันเนอะอ๋อมีเดี๋ยวว่าหมอ
ฮะเนี่ย
อืม
ไปยอมมีอ่ะมูเนี่ยบุยมี
อ๋อโอเค ทุกคนถ้ายังไงคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะ เพราะว่าผมเองก็ต้องเดินทางกลับก่อนเพราะมันก็ไกลพอสมควรนะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่ากินแล้ววะ
เออดับแล้ววะ
มีมีโอเค
วะ
ทุกคนกลับก่อนครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
สวัสดีครับ